สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาด้วยเมนูข้าวนะคะ มีปลานิลนึ่งนะคะทุกคน มีปลานิลนึ่งแล้วก็ทำน้ำพริกหนุ่มแซ่บๆเลยจ้า นี่ใส่ปลาร้าชิ้นด้วย แล้วก็มีผักชี ถูกแอร์ก็ผักมันเย็นหมดแล้วค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งลวก แล้วก็มีผักกะหล่ำจะผักเยอะๆนะคะวันนี้ แล้วก็มีผักไอ้อะไรนะมะเขือยาว แครอทลวกจ้า ยังไงเราก็ไปทานข้าวกันเลยนะคะ วันนี้ขอทานข้าวแซ่บๆสักวัน แล้ววันหลังค่อยทานเส้นนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเลย ข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะคะทุกคนดูดิ ถูกแอร์แล้วมันเย็นแล้วเนี่ยทำไมมันเสียงมันทำไมมันสั่นอย่างเงี้ยต้องเอาข้าวไว้ข้าวไว้ข้างล่างก่อนทานน้ำก่อนอันดับแรก ไปนะคะทุกคนไปแซ่บๆด้วยกันจ้า นี่ข้าวมันก็จะปั้นไม่ได้เลยนี่อันดับแรกก็จิ้มน้ำพริกไปก่อนเลยจ้า นี่ยั่วแล้วอืมเกาเขาไม่ทานปลากัน เราก็ทานคนเดียวเราทำคนเดียวไปเลยจ้า อืม หมักไว้ตั้งแต่หัวค่ำอืมอืมอืม หอม อืม แซ่บขอผักบุ้งก่อน ผักบุ้งเราก็แบ่งมาลวกด้วย แล้วก็ไว้กินส้มตำด้วยค่ะเพื่อนๆนี่อืมอืม เป็นเมนูที่อยากทาน แต่นานมากไม่ได้ทาน อืม ผักบุ้งต้องจับสองมือ อืม อืม เอ ไอ เขาไม่ค่อยชอบทานข้าวเขาชอบทานเส้น ถ้าทานเส้นนี่ดันคนให้ดูเยอะๆ แต่ถ้าทานข้าวนี่คนดูนิดเดียวเอง คนดูไม่ค่อยเยอะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเราอยากทาน ไม่ดันคนมาดูให้เราก็ช่าง อยากทานนึ่งปลา อืม มันเลิศ อืม กระหล่ำนี่หวานมาก อืม ข้าวเหนียวกับมือ คือแบบยั่วๆมากเลย อืม พรุ่งนี้ทานเนื้อย่างไม่ได้ทำวิดีโอ อือหือ ข้าวเหนียวอะ ข้าวหุงหม้อไม่แฉะ ข้าวเหนียวแต่หุงหม้อค่ะ ติดมือไปหมดเลย ไม่ได้เอาน้ำมันใส่ ทุกทีบ้านไร่จะเอาน้ำมันใส่ อืม กินผักบุ้งลวกกัน บำรุงสายตาชอบมาก แต่ไม่ค่อยได้จะ ไปไม่คือไปไม่เจอสักทีนะผักบุ้งเนี่ย ชอบนะมาผัดผักบุ้งไฟแดงนี่ชอบมาก สมัยก่อนเนาะ พอเลิกเรียนแล้วไปเก็บผักบุ้งตามทุ่งนามาผัด ผักบุ้งที่ยอดแดงๆเงินไม่มี อืม ปลาตัวนี้ไม่มีใครทานด้วยนะเนี่ย ทานคนเดียวพรุ่งนี้ แล้วก็ ห่อไปทานที่โรงงานก็ได้ ทำวิดีโอเฉยๆตัดคลิปก็ตัดไม่เป็นนะคะเอาแบบเรียวๆเลยนะคะเนี่ย คือทานยังไงก็ลงไปอย่างนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ทานยังไงก็ตัดไปอย่างนั้นเลยจ้าใส่เอฟเฟกต์ไม่เป็นหรอก อืม แป๊บเดียวสิบนาทีละ เนื้อปลาโคตรหวานเลย ยังไม่ทันทำอะไรเวลาหมดแล้ว อืม มัน อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆนะทุกคน โอ้โห มันอยู่ท้องมัน อืมเลียมือ เวลาไปหมดแล้ว อืม อืมพุงเพียวๆ พุงปลาทำไมอร่อยอย่างเงี้ย ว้า แล้วไปทานต่อหลังไมค์นะคะ เวลาเยอะมากเวลาไปมากแล้ว อร่อยอ่ะ ทานไม่หมด ยังไม่ถึงมื้อเที่ยง เพื่อนๆคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ ให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ขออภัยในการทำด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า